สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ เราก็จะนำเกร็ดความรู้สาระดีๆนะครับ แล้วก็มาพูดถึง เรื่องของอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะทำเป็น EP EP เอาไว้นะครับ EP ละ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ก็สามารถเข้าไปไล่ย้อนดูได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เรา ทำเอาไว้นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้สำหรับใครที่ยังไม่เคย รู้จักเครื่องแปลงไฟหรืออินเวอร์เตอร์เลยนะครับเราก็จะนำความรู้มาฝากนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับ เราก็จะ มาพูดในหัวข้อนะครับ ตัว Inverter Modified Sine Wave นะครับ Inverter Modified Sine Wave นะครับ ก็จะแตกต่างจากตัว Pure Sine Wave นะ Pure Sine Wave เนี่ยเราก็มีทำเอาไว้แล้วตัวคลื่นไฟฟ้านะครับเขาจะเป็นคลื่นแบบคลื่น smooth เหมือนน้ำทะเลนะครับ ตัวนั้นเขาก็จะใกล้เคียงกับคลื่นไฟฟ้าที่เป็นไฟบ้านเลยนะครับ เหมาะกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทเลยนะครับ ทุกประเภทเลย ย้ำว่าทุกประเภทก็คือใช้ได้ตั้งแต่หลอดไฟส่องสว่างนะครับ มาจนถึงเครื่องใช้ในครัวเครื่องใช้ในบ้านนะครับ หรือจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ หรือเอาไปขึ้นรถ mobile รถ food truck นะครับรถพยาบาลนะครับ รถฉุกเฉิน หรือเอาไปใส่รถบรรทุกรถ10ล้ออย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็เราก็เลือกแล้วก็คำนวณ ให้เหมาะสมนะครับ ก็คืออย่างเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าเรากินไฟ 1,000 วัตต์อินเวอร์เตอร์เราก็ควรเลือกใช้ 2 เท่าถึง 3 เท่า ก็ควรจะเลือกเป็น 2,000 หรือ 3,000 วัตต์อย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้มาในส่วนของตัว Modify Sine Wave นะครับ Modify Sine Wave นะครับคลื่นไฟฟ้าเขาจะเป็นคลื่นที่ไม่ smooth นะครับ จะเป็นคลื่นหยักๆหยักๆนะครับ เป็นแบบหยักๆนะครับ ซึ่ง การเลือกใช้งานนะครับ ถ้าให้เหมาะสมกับเขานะครับ เขาจะเหมาะกับการใช้งานในอุปกรณ์ที่ไม่หนักมากนะครับ เช่นหลอดไฟส่องสว่างนะครับ ใช้กับพัดลมได้นะครับ แต่ก็อาจจะมีเสียงฮัมนะครับ แล้วก็ใช้กับ ตัวที่เป็น ชาร์จแบตชาร์จมือถือนะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยนะครับ ใช้กับเครื่องเสียงใช้กับทีวีได้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลื่นไฟฟ้าเขาจะ ไม่ smooth นะครับ ก็อาจจะมี คลื่นมีรูปเส้นๆนะครับ เวลาใช้งานนะครับที่ทีวีเนาะ หน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับ นี่หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว Pure Sine Wave นะครับ แต่ว่ารูปร่างหน้าตา body เขาจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็ตัวสเปคนะครับเขาจะ ระบุเอาไว้นะครับ นี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น 12 โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับ ก็รับไฟ DC 12 โวลต์ to AC 220 โวลต์นะครับ แปลงไฟ 3,000 วัตต์ ตัวนี้จะไม่มีวัตต์ peak นะครับ ไม่มีกระชากนะครับ ก็คือ 3,000 วัตต์ ใช้ไม่เกินนี้นะครับ และก็ตัว ตัวเขาเองนะครับก็สามารถต่อเข้ากับแบตเตอรี่ได้เลยอย่างเช่นตัวนี้เป็น 12 โวลต์นะก็จะมีสายดำแดงมาให้นะครับอย่างละเส้นนะครับต่อเข้ากับแบต ชนิดของแบตนะครับใช้ได้ตั้งแต่แบตน้ำ แบตตะกั่วกรดแล้วก็แบตของโซลาร์เซลล์นะครับที่เป็นเจลเป็น deep cycle ก็ได้หรือจะเป็นแบตลิเธียมก็ใช้ได้นะครับ ก็เลือกให้เหมาะสมแล้วก็ต่อตรงเข้ามาเลยที่ตัวเครื่องแบบนี้นะครับแล้วก็มีพัดลมนะครับมีพัดลมแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดมีไฟโชว์นะครับตัวนี้เวลาเปิดไฟนะครับเวลาเปิดไฟสังเกตนะ จะได้ยินเสียง พัดลมนะครับเพราะว่าเวลาเปิดปุ๊บเขาก็จะพัดลมก็จะทำงานเลยนะครับเปิดปุ๊บพัดลมทำงานเลยนะครับแล้วก็ จะไม่เหมือนกับ pure sine ตัว pure sine เวลาเปิดนะครับเขาจะรอให้เครื่องร้อนพอเครื่องร้อนพัดลมถึงจะทำงานนะครับเมื่อเป่าจนเย็นแล้วพัดลมก็จะหยุดนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นไฟออกนะครับสามารถเอาปลั๊กพ่วงปลั๊ก3ตามาเสียบได้เลยนะครับเป็นปลั๊ก Universal ถ้ารุ่น 3,000 วัตต์ ขึ้นไปนะครับ 3,000 5,000 ก็จะมีปลั๊ก2ข้างแต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กนะครับตัวเล็กเนาะ ก็จะมีปลั๊ก Universal ให้ตัวเดียวนะครับเราก็เอาปลั๊กพ่วงมาพ่วงได้นะครับ ข้อดีของเขาเลยนะครับข้อดีนะครับตัวเขาจะเล็กน้ำหนักเบาสามารถพกพาได้สะดวกนะครับแล้วก็ใช้กับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นหลอดไฟส่องสว่างอันนี้จะเหมาะมากๆนะครับ เราก็พกพาง่ายนะครับเราจะเอาไปเดินป่าไปตั้งแคมป์หรือจะเอาไปติดตั้งกับ รถ food truck นะครับรถ mobile อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ให้ถูกประเภทนะครับแล้วก็ตัวเรื่องของราคานะครับราคาเขาจะ ไม่สูงเท่ากับตัว pure sine นะครับก็คือราคาจะถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ถ้าเราแยกประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราดูว่าไม่มีมอเตอร์ไม่มีอุปกรณ์หนักนะครับเราก็เลือกเป็น ตัว Modify Sine Wave นะครับก็จะประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายได้นะครับแล้วก็สามารถเอาไปต่อกับชุดโซลาร์เซลล์ได้นะครับต่อกับชุดโซลาร์เซลล์เป็นชุดนอนนานะครับเราก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับมี control charger นะครับเป็น control charger ที่เป็น PWM นะครับเป็นตัวเล็กก็สามารถใช้ได้แล้วก็ต่อเข้ามาที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็เลือก ราคาเริ่มต้นนะครับที่ไม่แพงมากก็จะเป็นตัวแบตน้ำนะครับ ต่อเข้ากับแบตน้ำเสร็จปุ๊บเราได้ไฟเก็บในแบตเราก็เอา อินเวอร์เตอร์นะครับมาต่อสายแดงดำ แล้วก็ไปใช้งานได้เลยนะครับนี่ก็คือการใช้งานนะครับก็จะไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากก็คือเป็นระบบ off grid เลยแหละ off grid เลยซึ่งเราแยกใช้ไฟเป็นส่วนเป็นส่วนได้นะครับพอเราได้ไฟเก็บในแบตแล้วก็เอาไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องการเช่นพัดลมตัวนี้ พัดลมใช้ได้ตู้เย็นใช้ได้นะครับ ชาร์จแบตชาร์จมือถือ ชาร์จคอมดูทีวีนะได้นะครับพวกนี้นะครับก็เป็น อุปกรณ์พื้นฐานนะครับที่จำเป็นในการใช้งานนะครับเราเอาไปอยู่สวนอยู่ไร่นะครับก็ใช้เป็นชุดนี้นะครับแต่ถ้าใครที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่เป็นอุปกรณ์หนักนะครับที่ต้องการไฟแบบ smooth ก็เลือกเป็น Pure Sine Wave นะครับอย่างเช่นเป็นแอร์เป็น เครื่องมือช่างนะครับเป็นตู้เชื่อมใบตัดนะครับพวกที่ต้องใช้งานหนักๆก็เลือกเป็น Pure Sine Wave ไปนะครับในส่วนของ Modified Sine Wave นะครับ ถ้าเราใช้งานถูกต้องถูกประเภทนะครับต่อไม่ผิดนะครับเขาก็จะทนทานใช้งาน <coughs> ได้นานๆเลยนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับใช้งานผิดประเภทโดยการเอารุ่น Modified Sine Wave นะครับไปต่อกับตู้เชื่อมเอาไปต่อกับใบตัดเอาไปต่อกับสว่านนะครับเวลาที่เขารับโหลดรับกระชากนะครับ เขาจะ ไปเลยนะครับก็คือมีการโหลดแรงๆกระชากหนักๆนะครับเขาจะ <coughs> เครื่องของท่านก็จะ เสื่อมสภาพก็คือ จะพังไปเลยเพราะว่าท่านใช้ผิดประเภทนะครับแต่ถ้าท่านเอามาใช้กับอุปกรณ์ที่ ไม่โหลดหนักใช้ให้เหมาะสมกับเขานะครับก็คือเป็นหลอดไฟส่องสว่างอย่างเช่นที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะทนทานใช้ได้ยาวนานเลยหลายปีเลยครับ4ปี5ปีเลยนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับนี่ ก็ใช้ที่สวนนะครับใช้มาแล้ว4ปีนะครับก็ยังทนทานนะครับนี่นะครับดูสภาพนะครับ ทนทานมากๆนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นตัว Modify Sine Wave นะครับทนทานเช่นกันนะครับถ้าเราเลือกให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำเก็บความรู้ดีๆเข้ามาใหม่อีกเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ